สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานของกล้องรุ่นนี้นะครับเป็น Olympus นะครับ mju 15 ดิจิตอลนะครับการทำงานนะครับปกติทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็สภาพ body โดยรวมถือว่ายังสวยอยู่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ มีสายคล้องข้อมือนะครับแล้วก็มี Memory SD card นะครับตัว SD card นี่ก็ราคาแพงแล้วนะครับวิธีการเปิดก็ นะครับ เปิดที่ตรงนี้ก่อนนะครับกดตัวนี้ลงไปนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเปิดตัวสีน้ำตาลตัวนี้นะครับกดเข้าไปนะครับตัวนี้คือการ์ดของเขานะครับเป็น SD card นะครับขนาด512 เมกนั่นเองนะครับ วิธีการใส่เข้าไปก็ ล็อกตามเดิมเลยนะครับ ปิดเข้าไปนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ แบตนะครับเป็นแบตแท้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับให้ไปนะครับ ปิดฝาแบตล็อกได้แน่นสนิทดีนะครับวิธีการเปิดกล้องนะครับเพื่อนๆสไลด์ฝาออกมาให้สุดนะครับกล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ส่วนวิธีการปิดนะครับเพื่อนๆอย่าสไลด์เข้าไปจังหวะเดียวนะครับ ให้ทำการ ดันตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับ ให้หน้าเลนส์เขาเก็บเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปิดนะครับแบบนี้นะครับอย่าดันรวดเดียวนะครับให้ดันเป็น2จังหวะนะครับ ก็ เปิดกล้องนะครับผมเปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ จอเห็นได้ชัดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ การซูมเข้าซูมออกนะครับปกติดีนะครับไม่ติดขัดใดๆนะครับ ตัวเลนส์ก็สวยใสนะครับ วิธีการถ่ายนะครับให้เพื่อนๆกดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องก็จะจับโฟกัสให้นะครับและกดย้ำไปทีหนึ่งนะครับเป็นการถ่ายนะครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเปิดปิดแฟลชนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับ จะลองถ่ายให้ดูนะครับ แฟลชติดปกตินะครับเพื่อนๆแล้วก็ถือว่าชาร์จได้ไวอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับ ส่วนถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดนะครับเพื่อนๆกดตรงปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ตัวด้านบนเลยนะครับก็จะเป็นพวก การตั้งค่านะครับบวกลบชดเชยแสงนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นพวก white balance นะครับการปรับ white balance ของรูปภาพนะครับ ส่วน ตัวทางไปทางด้านขวาตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวกการตั้งค่าต่างๆนะครับ พวกวันที่เวลาภาษาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาตั้งค่าได้นะครับ ส่วนเวลาจะเปลี่ยนโหมดถ่ายรูปนะครับ เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับด้านบนสุดตัวนี้นะครับกดเข้าไปทีหนึ่งนะครับก็จะ กดเลื่อน นะครับกดเข้าไปแล้วก็กดเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโหมดถ่าย portrait นะครับก็จะถ่ายคนได้สวยเลยนะครับเพื่อนๆโหมดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งแฟลชไว้ที่ออโต้ไว้ให้นะครับ แล้วโหมดถัดมานะครับก็จะเป็นพวกโหมดถ่ายวิวนะครับ ถ่ายกลางคืนนะครับ ถ่ายพวก คนนะครับ แล้วก็มี การถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นวิดีโอนะครับ ก็กดถ่ายเหมือนถ่ายรูปธรรมดาเลยนะครับ ในการถ่ายวิดีโอของกล้องรุ่นนี้นะครับ จะไม่สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ซึ่งเป็นปกติของกล้องรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์นะครับ กล้องก็จะบันทึกไว้ให้นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวรอเขาบันทึกแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าบันทึกเสร็จแล้วเขาก็จะกลับมาอยู่ในที่หน้าจอธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมดนะครับเป็น โหมด ตัว P ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ใช้งานได้ง่ายนะครับ เหมือนโหมดออโต้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเซตค่าต่างๆได้นะครับ ในโหมดนี้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ ถ้าเพื่อนๆจะดูรูปภาพนะครับ ให้กดตัวนี้2ครั้งนะครับ พร้อมกดตัวนี้2ครั้งนะครับ ต่อกันเลยนะครับ มันก็จะเป็นการเข้าสู่การดูรูปภาพนะครับในเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมมานะครับ แล้วก็จะแนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ากล้องรุ่นนี้ได้รูปภาพประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ใน Instagram นะครับ หรือว่าในแอป Lemon 8 นะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าจะกลับออกจากดูรูปภาพนะครับ ก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์นะครับ กล้องก็จะกลับเข้ามาสู่โหมดถ่ายรูปนะครับ ถ้าเราแตะปุ่มตัวนี้ครั้งเดียวนะครับ กดเข้าไปครั้งเดียวนะครับ มันจะเป็นการพักหน้าจอนะครับเพื่อนๆนะครับ กดมาอีกหน้าจอก็จะกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นการดูรูปภาพของเพื่อนๆก็คือกด2ครั้งนะครับ 1 2 แบบนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่การดูรูปภาพนะครับ ตอนนี้เป็นเปิดปิดแฟลชนะครับ ตรงนี้เป็นตั้งเวลาถ่าย ตรงนี้ถ่ายมาโครนะครับ ตอนนี้ เปลี่ยนโหมดนะครับเพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แสงไฟตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบเตือนว่าแสงพอไม่พอนะครับ แล้วก็กล้องจับโฟกัสไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กล้องตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ วิธีการปิดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เลื่อนเข้าไปจังหวะหนึ่งก่อนนะครับ ให้หน้าเลนส์เก็บเข้าไปนะครับ แล้วก็ ปิดได้เลยนะครับ ผมก็ ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องไปนะครับ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ